ส่งผิดชีวิตเปลี่ยนอะ สิส่งข้อความหาลูกน้องล่าสุดส่งข้อความมาหา เฮา ใครพร้อมมาเลยนะครับที่หน้าออฟฟิศ โทรไปหาแม่มาเมื่อกี้คุณแม่ก็ดีขึ้นแล้วนะคะอาการ เหลือคุณยายที่ต้องแบบกักตัวอยู่บ้าน คนเดียว ความลุงแล้วเบอร์ เอ้า แนทสั่งทำผ้าคลุมไหล่ไปให้ อ๋อ ขอบคุณค่ะ
มีอ่านละ
คุณยายไม่ติดก็ดีแล้วแต่ว่าก็ห่วง
เชื่อ เชื่อ อืม
ถ้ามาเป็นส่งผิดเดี๋ยวคุยด้วยก็บอกใช่
เชื่อ
คือสีไม่เมื่อย
กินเหรอ มาดิ
ไม่แน่อาจจะนอนอีก
มึงแก่แผนนี่ว่าอะไรหรอกกูบอกให้
อากาศมันดีมันไม่น่าไปไหนแต่ก็ถ้าไปก็คงไปคาเฟ่
แผนนี้ที่แผนตั้งที่เดียว เดี๋ยวที่ไหน
ปะ นั่งรถไปด้วยฟังสอบไปด้วยกำลังใจขอบคุณนะคะ
เชื่อ เชื่อ
อยากให้เล่าเรื่องอะไรอะฟังฟังไปเรื่อยฟังแบบ ต้องแอปเหรอฮัลโหลสวัสดีค่ะอ๋อโทรผิดค่ะ
เชื่อ
สิบสองพฤษภา
เชื่อ
เล่าเรื่องวัยเด็ก ตอนนี้ติดมากเลยต้องถือโทรศัพท์ไว้ตลอดรอแจ้งเตือน
เชื่อ
โอ้ยขอบคุณนะคะเข้าใจ
เชื่อ
ยังไม่ได้ทานอะไรเลย หิวแต่ไม่รู้จะกินอะไร ก็ว่าอยากกินกับข้าวเล่าแหมคืออยากกลับบ้านตอนนี้แบบอยากกลับบ้านไปหาแม่มากเลยแต่ว่าก็ มันมันก็เสี่ยงไหมมันก็แบบ กลับไปแล้วมันก็ไม่ได้อยู่กับยายอะไรเงี้ย เออ มันลุงไปคาเฟ่
เอาตัวเขาเอาโทรศัพท์ขึ้นอีกครับ
จ้างซอมานั่งร้องเพลงให้ฟังอยู่บ้าน
โอ้ไม่ที่
ไม่แพงเอาเป็นโฟกซองก็ได้ปะ ไม่แพงหรอก <laughs> คิดตามระยะทาง แกงหน่อไม้แบนอยากกินแกงหน่อไม้ส้ม
เอาใบไม้ก็ได้ไป ไปหาที่ไปเลย ไปหาที่
ดูพี่แอนแล้วมีพลังบวกมากทำไมคะ
<laughs>